ประชุมหารือแนวทางเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหารือ เพื่อหาแนวทางเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้จัดให้มีการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีประเด็นข้อสั่งการให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แม่น้ำ คู คลอง หนอง บึง ให้สะอาดสวยงามโดยหากมีผู้บุกรุกต้องดำเนินการจัดระเบียบ และหากมีน้ำเน่าเสีย หรือผักตบชวาต้องดำเนินการแก้ไข พร้อมทั้งได้ให้ทุกจังหวัดเสนอชื่อแหล่งน้ำที่จะดำเนินการฟื้นฟู เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาแหล่งน้ำในแต่ละจังหวัด จากการสำรวจมีแหล่งน้ำที่อยู่ในเขตเทศบาลเมือง แยกเป็นสองส่วนดังนี้ หนองบึงจำนวนเจ็ดแห่งประกอบด้วย หนองบัวแดง หนองอีเก้ง หนองบอน หนองบักกิ้งหนองกระทุ่ม หนองหอย หนองเลิงน้ำจั้น คลอง ลำธาร ห้วย จำนวน สามแห่งประกอบด้วย คลองสมทวิน ลำห้วยคะคาง ลำรางกุดนางใหญ่ ทั้งนี้กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ซึ่งได้ประชุมแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และได้เชิญวิทยากร อาจารย์ทองหลอมประโคน ตำแหน่งคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการทรัพยากรรายน้ำภาค ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ แนะแนวทางการบริหารจัดการน้ำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนบริหารงานเทศบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประธานคณะกรรมการชุมชนทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชนเข้าร่วมการประชุม
ดินน้ำลมไฟให้มันสมดุล แต่ผมจับดินน้ำลมไฟใส่รวมกันสมดุล ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ พื้นดินทุกพื้นดินนะฮะตารางนิ้วของเทศบาลที่มีหญ้าทั้งหมดครับ ท่านไม่ต้องใช้รถเป็นรถนะครับ ท่านใช้ระบบคลาวด์ท่านใช้แค่น้ำนิ้วเดียวสองนิ้วนะครับ ท่านควบคุมจากสั่งการที่นี่ทั้งหมดทุกตารางนิ้วทุกชุมชนจะมีพื้นที่สีเขียวหมดภายในพริบตาเปลี่ยนแปลงได้ ท่านดูครับ ความยิ่งใหญ่แม้แต่พื้นดินที่มีน้อยนิดสร้างชุมชนให้เข้มแข็งได้ ซุปเปอร์ออร์แกนิกซุปเปอร์เกษตรท่านทำได้ครับท่านไม่ต้องตั้งออร์แกนิกธรรมดาเราเจาะบ่อเราใส่ นะครับไม่ได้ทำถ้าดูความเป็นจริงของชีวิตทุกคนล้วนแล้วดำเนินชีวิตผมเชื่อว่าหลายมุมหลายจุดของเทศบาลมีพื้นที่ที่เราจะดำเนินโครงการได้แต่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าจะทำมันยังไง แล้วถ้าทำแล้วมันมีงบประมาณไหมนะครับวันนี้เรามาเปิดเผยเห็นว่า ความจริงแล้วท่านดูครับ นี่คือชุมชนต้นแบบที่ผมทำให้ดูว่าเราใช้ทรัพยากรที่มันเป็นจุดเด่นของท้องถิ่นเราคือโอ่งน้ำครับ โอ่งน้ำเนี่ยเราสามารถรับประกันหนึ่งร้อยปีได้ครับนะหนึ่งร้อยปีได้ว่าถ้าแตกเปลี่ยนฟรีครับภายในหนึ่งร้อยปีได้โอ่งน้ำนะครับยิ่งใส่น้ำตอนกลางวันมันยิ่งเย็นครับแดดยิ่งแรงยิ่งเย็นครับท่านสามารถรดต้นไม้รดหญ้าได้ตลอดเวลาครับ